สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการจับตาประเทศไทยนะคะ อยู่กับคุณสำราญรอดเพชรและดิฉันหมิวอุบลรัตน์นะคะ สวัสดีค่ะพี่สำราญ
สวัสดีครับน้องเหมียว
ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระแรก
พลิกความคาดหมายเล็กน้อย
ทำไมคะ
หนึ่งก็คือตอนแรกคาดว่าจะผ่านทั้ง3ร่าง แล้วใช้ร่างภูมิใจไทยเป็นร่างหลัก
ค่ะ แต่ไม่ใช่เลย
นะ ปรากฏว่าสวเนี่ยไม่เอาร่างของพรรคเพื่อไทย
ปัดตกพรรคเพื่อไทย
ได้แค่60เสียงนะขาดอีก6เสียง
ขาดอีก6
เสียงสวไม่พอก็เลยผ่าน2ร่าง ผ่าน2ร่างก็ต้องเลือกเอาร่างใดร่างหนึ่งระหว่างร่างพรรคประชาชนกับร่างของพรรค ภูมิใจไทย
ปรากฏว่า
เป็นร่างหลักโหวตรอบแรก
เสมอ
พรรคภูมิใจไทยชนะ297ต่อ292นะ ปรากฏว่าคะแนนมันต่างกัน5คะแนนอีกฝ่ายข้องใจ พรรคเพื่อไทยก็ไปผสมโรงกับพรรคประชาชน
ค่ะ
จับมือกันให้นับใหม่ ปรากฏว่านับแล้วร่างของพรรคประชาชนชนะ
ก็กลายเป็นร่าง
ได้เป็นร่างหลัก ผิดความคาดหมาย อันนี้แหละครับ อันนี้ก็เป็นอะไรเป็นการหักเหลี่ยมโหดทางการเมืองกัน
มีคนมองว่าเนี่ยมันคือปรากฏการณ์ที่กำลังไล่ต้อนเพื่อไทยหรือเปล่าก่อนหน้านี้มีการดูดสสพรรคเพื่อไทยไปมีการโยกย้ายข้าราชการ
ใช่ แล้วก็ นี่แหละ
ล่าสุดปัดตกร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับพรรคเพื่อไทยนะคะวันนี้เราจะมาจับตาปมการเมืองนะคะแขกรับเชิญที่จะมาร่วมวิเคราะห์พูดคุยกับเรานั่นก็คือคุณจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนนะคะตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วต้อนรับคุณจตุพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจตุพรครับ
ครับสวัสดีครับคุณหมิวพี่สำราญครับ
ก็ปรากฏการณ์สามก๊กเนี่ยหักเหลี่ยมกันไปพลิกกันไปพลิกกันมาอย่างนี้แต่ว่าหลักๆก็คือไล่ต้อนพรรคแดงนี่ค่อนข้างชัดเจนปรากฏการณ์อย่างนี้คุณจตุพรมองยังไงครับ
ก็คือเป็นยุทธวิธีกันพื้นฐานนะครับยกแรกก็ ความแดงซะก่อน
อืม
ต่อมาเนี่ยแดงก็มา จับกระส้มเพื่อความน้ำเงินต่อ
อืม
แต่ว่าต้องไม่ลืมว่าการ แก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้มีคณะกรรมาธิการ ยกร่างและสสรนั้นเนี่ยยังจะต้องมีด่านประชามติ
ครับ
และเนี่ยนะครับและยังจะต้องผ่านด่านสว ถึง2ครั้ง
อืม
นะครับก็คือในวาระที่2หลังจากคณะกรรมาธิการแล้วเสร็จแล้วก็วาระที่3ยังจะต้องใช้เสียง1ใน3แต่ผมก็เชื่อว่าเนี่ยนะครับในขั้นตอนกรรมาธิการ รวมกระทั่งวาระ2ที่จะมีการแปรยติก็คงจะมีประเด็นหลากหลายเรื่องราว นะครับซึ่งแน่นอนที่สุด
ครับ
นะครับในการทำประชามติครั้งที่1เนี่ยมันก็ง่าย ว่าเรื่องเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับการทำรัฐธรรมนูญใหม่
ครับ
แต่ว่า ในประเด็นที่2เทียบกับครั้งที่2ทั้งวิธีการและเนื้อหาเนี่ย นี่จะเป็นจุดเริ่มของความขัดแย้งใหญ่
อืม ครับ
เพราะเนี่ยนะครับขั้นตอนแรกมันอาจจะไม่มีปัญหานะแต่ว่า เราก็เริ่มเห็นเจตนารมณ์ที่จะไปแตะเรื่องคุณสมบัติต้องห้าม
อืม
ของนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรี ในเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และมาตรฐานทางจริยธรรม
ครับ
ซึ่งก็ชัดเจนนะครับหัวหน้าพรรคประชาชนก็ได้พูดชัดเจนในประเด็นนี้ ว่าคนที่ตัดสินต้องไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญควรเป็นประชาชน
อืม
นี่ก็จะเป็นชนวนนำร่องนะครับที่จะนำไปสู่ ความขัดแย้ง ส่วนเรื่องอื่นๆนั้นเช่นหมวด1หมวด2ก็แก้ไขไม่ได้โดยอัตโนมัติแล้ว
ครับอืม
นะครับไปแตะก็มีเรื่องตั้งแต่ยังไม่ทันจะแก้ ผมก็มองเห็นว่านี่เป็นเพียงยกแรกๆนะครับและก็ที่สำคัญที่สุด ในซีกภูมิใจไทยก็ต้องรู้เหมือนกันว่าอย่าประมาทนะครับทฤษฎี
อ่า
ส้มกับแดงเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นมาได้การเมือง
เมื่อว
นะครับคิดกันเป็นตอนๆ
านเขาได้แสดงให้เห็นแล้วอย่านะ <laughs> อะไรประมาณนี้
ก็ คือการเมืองมันก็เป็นตัวเลขมันเนื่องจากว่ามันมี3กองเนี่ย
ครับ
นะครับก็คือหมายความว่ากองนี้ความจริง3กองก็ไม่ได้ถูก ไม่ได้ไว้เนื้อเชื่อใจอะไรกันมากหรอกเพียงแต่ว่า ในสถานการณ์ข้างที่ขณะเกิดเหตุ นะครับควรจะไปจับมือกับกองไหนก็ไม่ได้หมายความว่าเมื่อส้มกับแดงจับมือกันแล้วจะต้องเป็นนิจนิรันดร์เพราะว่าส้มก็จับมือกับน้ำเงินก็ไม่ได้เป็นนิจนิรันดร์
ครับ
นะครับต่างคนก็ผ่านเรื่องราวต่างๆกันมามากมาย
อืม
นะครับจนกระทั่ง ไปถึงการทำประชามติถึงวันเลือกตั้ง หรือว่าจะเกิดอุบัติเหตุต้องยุบสภาก่อนกำหนดอะไรก็เกิดขึ้นมาได้หมดแล้วครับ
คุณจตุพรโดยรวมๆแล้วมั่นใจว่าจะเดินทางไปถึงวันลงประชามติคือวันเลือกตั้งใช่ไหมรัฐธรรมนูญนี่ยังไงต้องไปประชามติ
ผมก็ คือ
หนีไม่พ้น
อยู่หนึ่ง อยู่ที่เกมว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย เขาจะเลือกเกมอย่างไรเพราะเสียงเขาเพียงพอที่จะยื่นศาลรัฐธรรมนูญเรื่องคุณสมบัติต้องห้าม
ครับ
นะครับของรัฐมนตรีความรับผิดชอบไปอยู่ที่นายกลักษณะเดียวกับคุณพิชิตชื่นบานกับคุณเศรษฐาทวีสิน สองก็คือการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ ซึ่งพรรคเพื่อไทยเนี่ยทำง่ายที่สุดก็คือเอาเนื้อความ ที่พรรคประชาชนเคยอภิปรายรัฐมนตรีบางคน
ครับ
มาทำซ้ำเนี่ย
อืม
มาทำซ้ำแล้วก็ถามว่าวันนี้คุณจะยกมือให้หรือเปล่า แค่นี้มันก็จบโดยปริยายทำให้นายกรัฐมนตรีเนี่ย จะต้องยุบสภาก่อนที่จะบรรจุระเบียบวาระอยู่แล้วทิศทางทางการเมืองมันก็อะไรก็เกิดขึ้นมาได้และก็วุ่นวายปั่นป่วน ก็144ซึ่งถูกดองไว้ที่ปปช.
ฮะ
แต่ว่าก็พร้อมจะเอามาใช้ได้ตลอดเวลาก็กลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองกันไปเสียแล้ว
อืม แม้กระทั่งเรื่องที่แก้รัฐธรรมนูญ ก็มีบางฝ่ายที่จะยื่นเหมือนกันใช่ไหมคุณจตุพรว่า เอ้ยร่างของพรรคประชาชนนั้น มันผิดคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอย่างเนี้ย ก็มีคนคิดเหมือนกันใช่ไหมฮะ
คือ มันล้ำไปครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
นะครับเพราะว่าสสรนี่มีสองส่วน
อ่า
นะครับส่วนที่เป็นคณะกรรมาธิการยกร่างเนี่ย ก็เลือกมา70คัดเลือกให้เหลือ
ครับ
35แต่ว่าหนึ่งใน100คนที่มาแต่ละจังหวัดเป็นการเลือกโดยตรงเนี่ย ก็คือหมายความว่ามันก็สุ่มเสี่ยงในประเด็นนี้ว่าจะมีการยื่นวินิจฉัยกันหรือไม่
อืมครับ
คืออะไรก็มันยังไม่ง่ายการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืมอืมอืมนะฮะ
ดูเหมือนง่ายแต่ว่ายากทุกขั้นตอน
ยากทุกขั้นตอนนะฮะ ทีนี้โดยรวมเกมที่ผ่านมานี่ ก็ดูเหมือนว่ามวยคู่เอกเนี่ยน่าจะเป็น พรรคแดงกับพรรคน้ำเงินมากกว่าอย่างการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการอย่างเนี้ย45ชื่อเมื่อวานซืนเนี่ยนะ ก็ดูแล้วมันโอ้โหนี่เป็นการเอาคืน ความเป็นธรรมแต่ว่าก็เป็นการเอาคืนอยู่ในตัวงานนี้ก็ถึงขั้นที่จะต้องมีการล้างแค้นกันยังไงบ้างต่อไปนี่
ครับก็มันชี้ให้เห็นว่าตอนพรรคเพื่อไทยเขาคุมกระทรวงมหาดไทยเขาก็ลงมือเร็วเหมือนกันนะ
อืม
แล้วก็แน่นอนที่สุดเมื่อภูมิใจไทยกลับมาเนี่ย เขาจะชักช้าก็ไม่ได้ นะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือเป็นฤดูยกย้าย
อ่า
สืบต่อกัน แล้วเขาก็เห็นกันว่าใครเป็นใคร แล้วก็จะมีผลต่อสถานการณ์ของการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเพื่อไทยลงมืออย่างไร กับภูมิใจไทยภูมิใจไทยก็ลงมือกลับ ข้าราชการเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะขึ้นเข้ามามีอำนาจ นะครับก็เป็นการเอาคืนไม่มีอะไรสลับซับซ้อนนะครับ
ครับครับ
ก็ย้ายคนภูมิใจไทยออกจากตำแหน่ง ตอนที่ภูมิใจไทยถอนตัวออกจากรัฐบาลพอภูมิใจไทยกลับมาคุมกระทรวงมหาดไทยต่อเขาก็เอาคืน
ค่ะ
ก็ตรงไปตรงมากันดี
ก็ชัดเจนในมุมคุณจตุพรมองว่ามันเป็นการไล่หวดสีแดงโดยสีน้ำเงิน ทีนี้จากลักษณะของพรรคสีน้ำเงินเนี่ยในทางการเมืองเนี่ยจะไล่หวดพรรคเพื่อไทยจนไม่มีที่ยืนเลยไหมคะ เป็นไปได้ไหมคะ
คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับเขามีอาวุธอย่างที่ผมบอกมีอาวุธสองอย่าง
ครับ
หนึ่งก็คือยื่นเอาที่ตัวเองเคยเจอมาทั้งหมดอ่ะยื่นไปยังศาลรัฐธรรมนูญเรื่องคุณสมบัติต้องห้าม
อืม
สองเนี่ย เรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เพื่อจะไปกดดันพรรคประชาชนซึ่งก็อยู่ในลักษณะก็ไหวเองไหวเอ็นอารมณ์แปรปรวนได้ตลอดเวลานะ
ครับ
เราก็ฝากอนาคตไว้กับกระแสทั้ง ก็ต่างคนสามารถที่จะเอาคืนกันได้
ค่ะ
เพียงแต่ว่าพรรคภูมิใจไทยนั้นเนี่ย ถ้าเขาเห็นว่านะจะมีการยื่นการอภิปรายหรือยื่นแล้วไม่บรรจุระเบียบวาระ ผมว่าเขาก็ตัดสินใจยุบสภาเขาไม่ไปสุ่มเสี่ยง
อืม
รอจนกระทั่งว่าอภิปรายแล้วก็ถูกคว่ำกลางสภา
ครับ
แล้วก็ต้องหานายกกันใหม่เพราะรักษาการนายกไม่สามารถยุบสภากันได้
อืม
ซึ่งขณะนี้ในทางการเมืองเนี่ยพรรคภูมิใจไทยก็ถือว่ามีความได้เปรียบ
คุณจตุพรกำลังอธิบาย
ส่วนพรรคเพื่อไทย
ครับ
พรรคเพื่อไทยนั้นเขาก็รอที่จะบริหารการจัดการเนี่ย คือไม่ให้เกิดความเสียหายไปมากกว่าที่เป็นอยู่
ครับ อืมคือเมื่อกี้เนี่ยคุณจตุพรกันบอกว่าณ วันวอเวลานอที่พรรคเพื่อไทย ยื่นอภิปรายปั๊บเนี่ยนะตราบใดที่ยังไม่บรรจุเป็นวาระการประชุมนี่ พรรคน้ำเงินเนี่ยพรรคผู้ภูมิใจไทยอาจจะยุบสภาเสียก่อนเลยเช็คจัดการไปเลยจบปิดจ็อบเลยก็ได้ถูกไหม
ผมว่าเขาไม่ประมาทหรอก
อืม
เอาที่สำราญเราเป็นคนสภามันง่ายที่สุด
อ่า
อภิปรายประเด็นที่พรรคประชาชนเคยอภิปราย
อ่า
กับรัฐมนตรีบางคนในคณะเนี่ยนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ลักษณะทำซ้ำเนี่ยแล้ววันนั้นพรรคประชาชนยกมือไม่ไว้วางใจเนี่ย แล้ววันนี้จะมายกมือไว้วางใจในประเด็นเดิมหรือไม่
อืม
นอกเหนือจากประเด็นอื่นๆที่พรรคเพื่อไทยจะหยิบยกขึ้นมาขยาย
ครับ
และเมื่อพรรคประชาชนเขาฝากไว้กับกระแสเพียงอย่างเดียวเนี่ย ผมก็มองว่าเนี่ยนะครับ คุณอนุทินรวมกระทั่งเนี่ยนะครับบรรดาปุริตปุโรในพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมองไม่ต่างกันเขาจะไปเสี่ยงทำไมกับอนาคตที่ไม่แน่นอน
อืม
เอ๊ะแต่ว่าคุณจตุพรคะถ้าเกิดว่าชิงยุบสภาทันทีที่ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยพรรคเพื่อไทยเนี่ยร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมันจะเสร็จทันเหรอคะมันก็ไม่ทันทำประชามติหรือเปล่าคะ
ก็ขึ้นอยู่กับพรรคเพื่อไทยต้องการอะไร
ใช่
ถ้าเขาต้องการเรื่องรัฐธรรมนูญเขาก็ต้องไม่ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ
เนี่ยกำลังจะถามเลยว่าถ้าพรรคเพื่อไทยยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยสังคมจะมองไหมคะว่าเพื่อไทยเล่นเกมการเมืองอีกแล้วอ่ะเพราะว่า MOA เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะยุบสภาใน4เดือนอยู่แล้วคุณจะรีบชิงยื่นอภิปรายทำไมทั้งๆที่มันก็ทำได้อะนะคะคุณจตุพรมองยังไงคะเรื่องนี้
คือการเมืองเนี่ยมันก็คิดประโยชน์ตัวเฉพาะหน้า
อืม
เพราะถ้าพรรคเพื่อไทยเขาประเมินแบบนักเลือกตั้งง่ายๆว่าถ้าเวลาที่มันทอดยาวไปเนี่ย
ครับ
ในขณะที่ตัวเองยังเป็นจำเลยของสังคมในเรื่องไทยกัมพูชา ในเรื่องตบัดสัตว์ข้ามขั้วกันมาอยู่เนี่ย
ครับ
วิธีที่จะพลิกสถานการณ์ได้ก็คือต้องผลักให้คนอื่นเป็นคนร้ายตัวเองก็เป็นคนดี เป็นทฤษฎีการเมืองพื้นฐานนะ
อืม
เพราะว่าถ้าเขาปล่อยไปถึงในระยะเวลา จนกระทั่งยุบสภาตามกำหนด31มกราคม ก็ไม่แน่ใจว่าบรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยจะมีการอพยพ ย้ายรังกันอีกจำนวนเท่าไหร่ นะครับที่ยกมือเรื่องรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้นั้นเนี่ยมันไปวัดกันไม่ได้หรอก
ครับ
แต่ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย ในแวดวงทางการเมืองเขาก็รู้กันอยู่แล้วว่ามีใครนะครับที่จะอพยพออกกันมาบ้าง เพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยเขาก็ต้องไปเอากระแสและกระแสเดียวที่เขาจะทำได้ ก็คือการเล่นงานรัฐบาลพรรคภูมิใจไทย
อืม
และก็ไปกดดัน พรรคประชาชนให้ทำหน้าที่ คือปรากฏการณ์เมื่อวานก็เป็นการจูบกันเบื้องต้นแล้วพวกนี้ก็ คือเสร็จแล้วก็ทิ้งกันบ่อยนะครับก็ไม่ได้จีรังอะไร นะครับเพราะว่ายังไม่ใช่ยกท้ายๆของเรื่องราว
คือสุดท้ายแล้วนี่ไม่ว่าน้ำเงินแดงส้มเนี่ยนะสามารถจับคู่มาจูบปากกันใหม่ได้เสมอในทางการเมือง
สลับคู่ฮะสามคนโอละเวงอยู่แล้วครับ
สลับคู่ <laughs> สามคนโอละเวง
ยังคิดอยู่ว่าสภาพการเมืองแบบนี้เนี่ยแดงน้ำเงินเนี่ยหลังเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยเขาจะยังจับมือกันได้ไหมคะคุณจตุพร ไหวไหม
คือการเมืองเนี่ยนะครับคือรัฐบาลเศรษฐาตั้งแต่คุณทักษิณกลับอะไรที่ไม่เคยเกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นมาครบหมดแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นที่เหลือก็เป็นการเกิดขึ้นซ้ำเท่านั้นเอง
อืม
เพราะว่าแต่ละเรื่องราวเนี่ยนะครับคนในแวดวงทางการเมืองก็ไม่คาดคิดทั้งนั้น ไม่ว่าพรรคเพื่อไทยข้ามขั้วไป หรือพรรคส้มไปโหวตให้กับพรรคน้ำเงิน ก็เป็นปรากฏการณ์ที่คาดไม่ถึงกันทั้งสิ้น
อืม
นะครับแต่ว่ามันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น ก็อาจจะสลับคู่วันนี้ก็คู่นี้วันต่อไปก็อาจจะคู่นี้กันก็ได้
ครับ อืม
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยทุกคนก็ต้องชิงความได้เปรียบเรื่องการเลือกตั้ง
ฮะ
พรรคประชาชนเขาต้องถือเรื่องรัฐธรรมนูญอยู่ในมือไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนไหนก็ตาม พรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับเรื่องไทยกัมพูชาจะเป็นเรื่องใหญ่กับเขา
อืม
นะครับเรื่องรัฐธรรมนูญก็อาจจะถือเจ้าส่วนพรรคเพื่อไทยเนี่ย นะครับก็ต้องฟาดนะครับทำให้พรรคภูมิใจไทยลงมาให้ได้
อืม
ก่อนการเลือกตั้งกลไกนี่ครับชัดเจนว่าเขาเอาคืนแล้วมาไทย
ฮะ
แต่ว่าเนี่ยนะครับเรื่องกระแสโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ย ซึ่งภูมิใจไทยเนี่ยสถานะก็เริ่มดีกว่าพรรคเพื่อไทยตามลำดับเนี่ย
ครับ
เขาจะนะครับกลับมาพรรคเพื่อไทยจะกลับมาสู่สถานะเดิมกันได้อย่างไร แล้วเขาก็ต้องนะครับเขาก็ต้องคิดอ่านว่าเขาต้องใช้ยุทธวิธีกันแบบไหน ในการที่จะกลับมาการเมืองมันคือพรรคเพื่อไทยเนี่ยน้อยลงแน่นอนแต่ก็อย่าประมาทนะครับ
อืม
เล็กลงแต่ยังไม่ตาย
ใช่ใช่ เอาเป็นว่าคือโดยภาพรวมแล้วเนี่ยภูมิใจไทยก็ยังถือไพ่เหนือกว่าชาวบ้านเล็กน้อยแต่ว่าก็ประมาทอะไรไม่ได้แม้แต่นิดเดียวฮะ
ก็ คือผมว่านี่ก็หนึ่งประเด็นไทยกัมพูชาถ้าเขามีความชัดเจน นะครับเรื่องเศรษฐกิจก็พอเข้าตาพอสมควร นะครับเรื่องรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้ทำก็เล่นบริบทที่ไม่ช้ำอะไร
ครับ
นะครับผมว่าก็ยังดูดีกว่าปี66คือผมว่าเขาโตมาไม่น้อยกว่า1เท่าตัว
อืม
ในส่วนพรรคภูมิใจไทย
อืมอืม เอาละรอบหน้าก็
ก็คือว่าพรรคไอ้ก็ลำดับ1ลำดับ2เนี่ยผมยังเชื่อว่าภูมิใจไทยกับพรรคประชาชน 3 4เนี่ยเพื่อไทยกับกล้าทำ
ครับครับเอาได้ตามนี้นะครับขอบพระคุณนะคุณจตุพรครับที่ให้มุมมองนะครับ
ครับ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 พี่สำราญน้องนิวครับครับดีครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะคุณจตุพรพรหมพันธ์นะคะ
ก็ขีดเส้นใต้ได้ว่าคือปรากฏการณ์เรื่องรัฐธรรมนูญก็อย่าไปฟันธงว่าใครชนะใคร มันอีกยาวเป็นหนังชีวิตนะแต่อาวุธของแต่ละฝ่ายมีอาวุธหมดสามพรรค
ค่ะ
ทุกคนก็มีดาบอยู่ในมือนะแต่ต้องขีดเส้นใต้ในเชิงกฎหมายนิดหนึ่งว่าก็คือคล้ายๆว่า ถ้าเพื่อไทยจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนะ ภูมิใจไทยสามารถชิงยุบก่อนได้นะ ถ้าบอกว่าพรุ่งนี้จะไปยื่น วันนี้ภูมิใจไทยยุบได้เลย
ยื่นเมื่อไหร่ได้คะได้ตลอดใช่ไหมคะ
ตราบใดที่ยังไม่บรรจุวาระการประชุมเนี่ย ยุบได้
ยุบได้
แต่ถ้าบรรจุวาระแล้วเนี่ยยุบไม่ได้
ไม่ได้หนีไม่ได้แล้ว
ไอ้ตรงนี้แหละ
แต่อยากรู้ว่าแล้วเขาจะยื่นได้เมื่อไหร่คะ
อาจจะยื่นวันนี้เลยก็ได้
อ๋อแล้วแต่จังหวะเวลา
สมัยหน้าก็ได้
อืม
ปีละสมัยนะถ้ายื่นครั้งนี้แล้วปียื่นสมัยนี้เนี่ยสมัยหน้าเดือนธันวาคมก็ยื่นมาได้แล้ว
อ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ